ว้าว ในที่สุดวันนี้กิจกรรมใหม่ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะในการรับสกินฟรีก็คือกิจกรรมของภารกิจล่าแต้มกับภารกิจล่ารางวัลนั่นเองนะฮะทุกคนไม่มีเพียงแค่นี้นะฮะถ้าใครอยากได้สกินนี้ฟรีๆพร้อมกับเอฟเฟกต์การเปลี่ยนชุดไปแบบนี้เรื่อยๆทั้งหมดเนี่ยสี่ชุดให้เราเปลี่ยนด้วยกันเนี่ยก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะฮะก่อนที่จะไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็คอมเมนต์ให้พี่พักด้วยนะครับต้องขอบอกเลยนะฮะว่าสกินมีแจกเยอะมาก
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
เข้ามาในตัวเกมนะฮะถ้าใครสงสัยว่ากิจกรรมเนี่ยอยู่ในไหนพี่ต้องขอบอกว่ามันไม่ได้อยู่ในกิจกรรมของตัวเกมนะฮะแต่มันจะเด้งอยู่ที่หน้าจอเป็นกิจกรรมตัวนี้นั่นเองนะฮะทำภารกิจรับสกินฟรีถาวรไปเลยสองสกินซึ่งสกินด้านขวาเนี่ยได้แน่นอนนะฮะทุกคนแล้วแถมยังได้ชุดการเปลี่ยนรูปแบบนี้ด้วยตั้งแต่วันที่สองจนถึงยี่สิบสามนี้เท่านั้นนะฮะแล้วสกินด้านซ้ายเนี่ยมีให้เลือกมากกว่าหกแบบหกสกินไปด้วยกันเลยใกล้เรากดไปที่ตรงนี้นะครับกดที่คลิกนะฮะพอพี่คลิกปุ๊บเนี่ยพี่ก็จะกลายเป็นปักคลิกป๊อปฮะ <laughs> พอคลิกเนี่ยมันจะมาโผล่หน้ากิจกรรมนี้นะครับนี่เห็นป่ะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวในหน้านี้เนี่ยพี่ปักต้องขออธิบายไปพร้อมกับเสียงไก่ขันนะทุกคนได้ยินปะล่ะเออเดี๋ยวขอย้ายหัวหมาไม่นะก็ทำให้เล็กลงนิดนึงจะได้อธิบายง่ายนะฮะถ้าใครหลายคนเนี่ยฟังอธิบายไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจเนี่ยให้กดมาที่มุมขวาบนนะฮะนี่นี่เป็นรูปนี้นะอ่าพอกดมาปุ๊บนี่เราจะอ่านเป็นกฎกติกาให้ฟังนะฮะเดี๋ยวพี่จะอ่านให้ฟังเลยนะครับ สำหรับกิจกรรมแรกเนี่ยคือกิจกรรมด้านซ้ายมือนี่จะเป็นกิจกรรมสะสมแต้มครบแปดแบบนั่นเองนะฮะจะมีอายุขัยตั้งแต่วันที่สองจนถึงวันที่อ่าสิบห้ากันยายนนี้เท่านั้นนะฮะซึ่งวันที่สองถ้ากิจกรรมของใครยังไม่ปรากฏเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่บ่ายสองของวันที่สองวันนี้นั่นเองนะฮะทุกคนอย่างแรกเนี่ยผู้เล่นเนี่ยจะต้องทำภารกิจประจำวันแล้วก็ภารกิจพิเศษเพื่อปลดล็อกได้รับสิทธิ์ในการสุ่มหาสแตมป์พี่ต้องขอบอกว่ามันจะต้องหาสิทธิ์ในการสุ่มก่อนนะครับทุกคนซึ่งภารกิจรายวันเนี่ยมันก็จะมีนี่หนึ่งล็อกอินเข้าเกมได้รับไปหนึ่งสิทธิ์เล่นโหมด ห้าวี ห้า หรือว่าโหมดจัดอันดับก็ได้รับหนึ่งสิทธิ์แชร์สแตมป์ให้เพื่อนหนึ่งอันเนี่ยก็จะได้รับหนึ่งสิทธิ์พี่ต้องขอบอกว่าสแตมป์เนี่ยจะแชร์ให้เพื่อนได้ก็ต่อเมื่อเราจะมีสแตมป์ชนิดนั้นเนี่ยมันซ้ำอยู่สองอันขึ้นไปนะฮะเพราะว่าพอมันแชร์แล้วเนี่ยมันจะหายไปหนึ่งอันทุกๆการแชร์หนึ่งครั้งก็ใจใช่ไหมฮะทุกคนต่อไปเนี่ยภารกิจพิเศษสามารถทำได้เพียงหนึ่งครั้งในระยะเวลาตลอดกิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่สองจนถึงวันที่สิบห้านี้เนี่ยกิจกรรมด้านซ้ายมือตัวนี้เท่านั้นนะฮะทุกคนจะทำได้เพียงหนึ่งครั้งก็คือล็อกอินเข้าเกมได้รับหนึ่งสิทธิ์แชร์หน้าต่างกิจกรรมผ่านปุ่มแชร์เราก็จะได้รับอีกหนึ่งสิทธิ์อ่ะสองแล้ว ต่อไปคือทำภารกิจล่ารางวัลเนี่ยรอบแรกสำเร็จแบบง่ายนะทุกคนเราจะได้รับแปดสิบไปด้วยกันภารกิจล่ารางวัลเนี่ยจะอยู่ด้านขวานะฮะถ้าเราไปทำภารกิจด้านขวาเราจะได้แปดสิบมาสุ่มหาสเต็มด้านซ้ายอ่ะงงปะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูกันแล้วกันนะฮะทุกคนต่อไปเนี่ยผู้ที่ผู้ที่ได้นำสิทธิ์ไปเปิดสเต็มเนี่ยโดยทำการสุ่มนะทุกคนมันจะสุ่มในการเปิดด้วยแล้วสเต็มเราสามารถได้ซ้ำด้วยนะครับแล้วเราจะต้องได้สเต็มครบตามที่เขากำหนดเราถึงจะได้เลือก skin มาถ้าได้ถ้าเราได้สเต็มสองรูปแบบเนี่ยเราจะได้ rune ห้าร้อยก้อนและถ้าได้สี่รูปแบบเราจะได้กรอบโปรไฟล์นักล่าแต้มเออนักล่าสแตมนะฮะทุกคนต่อไปสะสมครบหกรูปแบบเราจะได้บัตรเปลี่ยนชื่อแปดรูปแบบเราจะได้เหรียญรางวัลในการแสดงหรือว่าในการแลกตราอัญเชิญ skin limited นั่นเองนะฮะทุกคน ต่อไปเนี่ยผู้เล่นสามารถแชร์โค้ดให้เพื่อนได้นะครับโค้ดการแลกสแตมเนี่ยพี่ต้องขอบอกว่าอย่างที่พูดไปถ้ามันซ้ำสแตมไหนเราแชร์ให้ได้สแตมของเราก็จะหายไปหนึ่งอันทุกๆการแชร์หนึ่งครั้งแค่นั้นเองฮะอ่านี่คือสแตมนะฮะทุกคนนี่นี่จะมีสแตมหน้าอาริสหน้าบัตเตอร์ไฟหน้าแก๊กหน้าแวนหน้าตัวไอตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้สแตมมีทั้งหมดเนี่ยแปดแบบนะฮะทุกคนเราจะต้องสะสมให้ครบแปดแบบเพื่อที่จะกดรับรางวัลด้านซ้ายมือตรงนี้นะฮะนี่พอเราสะสมครบแปดแบบเราจะได้ตัวแปดสแตมตัวแรก skin ตัวนี้มานะครับแต่ว่าถ้าได้แต่ละสแตมแต่ละสองแบบสามแบบหกแบบเราก็จะได้อะไรพวกนี้มาแทนฮะพอเรารับครบเท่านั้นนะเราถึงจะแลกไอตัวตราอัญเชิญนี้ได้แต่ภารกิจล่ารางวัลเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่ปักจะเปิดสแตมให้ดูนะฮะนี่กดที่ตรงนี้นะฮะเป็นการเปิดสแตมนี่เพราะเพราะว่าเราได้สิทธิ์ฟรีอยู่สองสิทธิ์ใช่ไหมพอเข้ามาในกิจกรรมนี่เราจะได้สแตมมาอย่างแรกคือสแตมของตัวไวโอเลตนั่นเองนะฮะแล้วก็เปิดอีกหนึ่งครั้งเพื่อหาสแตมนี่ทุกคนอย่างที่ จี เอ็ม ล็อกเป้าหมายไว้เลยฮะ แม่งมันซ้ำจริงๆด้วยก็ถ้าซ้ำก็อย่าไปใส่ใจนะฮะเราสามารถเลือกทำภารกิจตรงนี้ได้นะฮะนี่ภารกิจก็เป็นภารกิจประจำวันอ่า login เข้าเกมเล่นเกมหนึ่งครั้งพอเราทำเสร็จไปทีละอย่างเนี่ยมันสามารถสำเร็จไปรุ่ร่วงได้นะฮะต่อไปเนี่ยภารกิจพิเศษก็สามารถทำได้จากตรงนี้นะครับหมดปัญหาเวลาจะซื้อขายรหัสเกม ROV ทางเราขอแนะนำเพจเอดมินฟองฟรองช็อปซื้อขาย ไอ ดี เกม ROV มีให้เลือกตั้งแต่ราคา หนึ่งร้อย บาทเป็นต้นไป และบริการอื่นๆอีกมากมาย เพจจริงเพจแท้มียอดไลค์กว่า สามหมื่น คิดถึง ไอ ดี คิดถึงเราฟองช็อปเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะฮะสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับภารกิจรายวันเมื่อตะกี้นะฮะที่เป็นภารกิจชื่อว่าล่าสแตมเราจะนำมาสามารถแลก skin ได้ skin แรกก็คือ skin กาลี skin นี้ต่อไปก็เป็นเพน skin นี้นั่นเองนะฮะที่แลกได้สุดท้ายท้ายที่สุดก็คือแลกเป็น skin ซิลเจ้าพายุตัวนี้นะฮะพี่ปักต้องขอสรุปนะฮะว่า skin ไหนน่าแลกบ้างซิลตัวนี้เนี่ยเคยแจกมาก่อนนะครับถ้าใครอยากได้ก็แลกได้นะทุกคนเพราะว่าพี่มองว่ามันสวยมากเลยแต่ว่า skin เอลเลนดอร์เนี่ยนำมาแจกก็บ่อยนะฮะแต่ว่าใครอยากแลกอะไรมันก็แล้วแต่ใจของทุกคนนะครับอ่าแลกไอ้คุ้มกันเราเองเลยนะฮะ ไปอีกหนึ่งภารกิจนะฮะที่ทุกคนงงว่ามันกดหายังไงก็คือ มาที่มุมขวาล่างนะฮะทุกคนนี่นี่ตรงนี้นะฮะให้เรากดเข้าไปเลยในส่วนภารกิจของนักล่าสะสมแต้มนั่นเองนะฮะซึ่งนักล่าแต้มหรือว่านักล่ารางวัลภารกิจนี้เนี่ยจะแลกได้เป็น skin ของตัวเนิงไวโอเลตพร้อมกับชุดการเปลี่ยนชุดอย่างนี้นะฮะทุกคน ซึ่งภารกิจนี้เนี่ยให้เราดูมุมซ้ายนะฮะนี่คือการทำภารกิจของมันอ่านเหมือนเดิม แต่เราแค่เลื่อนลงมานะฮะเป็นภารกิจที่สองตรงนี้นั่นเองนะฮะหลายคนเนี่ยคงจะสงสัยถ้าอ่านจากในนี้ก็ดูจากรูปที่พี่ปักขึ้นให้กันละกันรูปแรกนะฮะเห็นปะสิบแปด ชั่วโมงที่แล้วการีน่าได้ทำการโพสต์นะฮะภารกิจการรับรางวัลสะสมสปินเตอร์ไวโอเลตฟรีนะฮะทุกคนพร้อมกับชิ้นส่วน skin ทั้งหมดสี่สีใหม่ล่าสุดเลย สวยไม่ซ้ำใครนะฮะวิธีการเล่นเนี่ยง่ายมากๆภารกิจรอบแรกเนี่ยมันจะมีภารกิจเนี่ยทั้งหมดสามรอบนะทุกคนจะมีรอบแรกวันที่สองจนวันถึงวันที่เจ็ดรอบที่สองวันที่แปดจนถึงวันที่สิบสี่และรอบที่สามจะถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดก็คือตั้งแต่วันที่สิบห้าเป็นต้นไปนั่นเองนะฮะหลังจากเราทำภารกิจให้เราครบทุกรอบนะทุกคนถ้าเราทำภารกิจไม่ครบสักรอบหนึ่งเนี่ยหรือว่าขาดรอบใดรอบหนึ่งไปเนี่ยเราจะไม่ได้รับ skin ฟรีนี้นะฮะแต่ถ้าขาดรอบใดรอบหนึ่งไปเราอาจจะมีโอกาสที่จะได้รับชุดแต่ถ้ามีชุดไม่มี skin จะเอาไปเปลี่ยนยังไงอะเนาะเออเอาง่ายๆก็แค่นั้นละครับส่วนการแลกรับรางวัลที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็จะแลกตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองจนถึงวันที่ยี่สิบสามนะฮะถ้าดูจากรูปถัดไปเนี่ยก็คือสอนเล่นก็จะมีดังนี้นะฮะทุกคนสามารถเก็บไปได้นะครับซึ่งพี่จะขอสรุปนะฮะว่ามันจะมีภารกิจรายสัปดาห์อยู่ซึ่งแต่ละสัปดาห์เนี่ยมันจะขึ้นอยู่ที่มุมบนบนเนี่ยไอ้ป้ารอบที่หนึ่งเหลืออีกหกวันอะไรแบบเนี้ยถ้าดูตามรูปเหมือนเดิมก็คือจะมีภารกิจระดับง่ายกับระดับยากนะฮะระดับง่ายเนี่ยจะมีการ login สามวันแล้วก็เล่น ห้า วี ห้า จัดอันดับหนึ่งเกมระดับยากเนี่ยจะเล่น ห้า วี ห้า จัดอันดับห้าเกมด้วยกันซึ่งเมื่อกี้เนี่ยพี่ต้องขอบอกเลยว่าภารกิจล่าสะสมสแตมเนี่ยมันจะมีบอกไว้ใช่ไหมถ้าเราเล่นภารกิจของไอตัวล่ารางวัลเนี่ยครบแปดครั้งเนี่ยอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะได้มาแปดสแตมนะฮะทุกคนก็สามารถไปเล่นของไอตัวล่ารางวัลก่อนได้นะฮะถ้าใครอยากจะแชร์กิจกรรมก็มุมบนขวานี่กดไปที่แชร์เลยนะครับนี่มันจะให้เรา login ผ่านเฟซอะไรต่างๆนานาแต่พี่ปักเห็นควรว่าอย่าไปแชร์เลยครับมันเสียเวลานะทุกคนให้เราทำเองดีกว่านะฮะเพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่หรอกพี่ว่าแชร์เนี่ยเราเล่นไปเยอะๆดีกว่าถ้าเราขาดอะไรแลกสเต็มเนี่ยนี่สามารถกดมาที่แลกสเต็มได้ด้วยนะฮะนี่พอกดแลกสเต็มเราสามารถใช้สเต็มเนี่ยที่เรามีอยู่อ่ะกดไปที่ตรงนี้อ่ะกดไปเราก็จะขึ้นคำว่าแชร์โค้ดเดี๋ยวพี่แชร์โค้ดให้ทุกคนเห็นสักอันหนึ่งก็แล้วกันนะฮะเออ อ่ะนี่เป็นโค้ดของพี่ปักนะฮะเอาเป็นว่าคลิปนี้พี่มาแจกโค้ดของอันนี้ก็แล้วกันก็คือ rov หก D O M M S Y Z R X ถ้าใครใส่ได้ก็โชคดีไปนะครับ ก็พอใส่ปุ๊บเนี่ยพี่ก็จะหายไปหนึ่งงานไหนป้าจากสองเหลือหนึ่งแล้วพี่ก็จะได้สิทธิ์เพิ่มมาหนึ่งครั้งเพื่อเปิดใหม่อ่าแค่นั้นเองนี่พอเปิดก็ไม่ซ้ำแบบเดิมก็ดีนะอ่าแต่ถ้าเราไปดูภารกิจที่สองของนี่เนี่ยก็อย่างที่พี่แชร์ภาพให้ดูเมื่อตะกี้นะฮะการรับของรางวัลก็ง่ายมากภารกิจก็ขึ้นมุมซ้ายบนของแต่ละช่องอยู่แล้วก็คือเล่นหนึ่งเกมเข้าเกมสามวันอันนี้ก็ช่องซ้ายไปจนสุดพอทำครบหนึ่งรอบสองรอบสามรอบเราก็จะแลกรับตัว skin ถาวรได้แล้วก็ส่วนที่สองก็คือเล่นห้าเกมเล่นห้าเกมเนี่ยมันจะต้องครบหนึ่งร้อยด้วยนะครับทุกคนพอครบหลอดเนี่ยหนึ่งร้อยมันก็จะบวกเพิ่มเพิ่มเพิ่มพี่ไม่แน่ใจนะฮะว่าอันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สามบวกเพิ่มกันเนี่ยเราห้ามเก็บหรือว่ายังไงให้ได้เท่ากับอันที่สี่เพราะอันที่สี่เนี่ยเป็นชุดใหม่ล่าสุดนะครับ อ่าเอาเป็นว่าพี่ปังเนี่ยก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาให้ด้วยนะถ้าใครสงสัยตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวพี่พักจะอธิบายให้เป็นพิเศษนะครับโดยฉะนั้นคอมเมนต์มาเยอะๆเลยบ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ปักด้วยนะครับนะครับจุ๊บๆ